ครับวันนี้วันตรุษจีนนะฮะผมก็มาอยู่ตรงที่ นพรัตน์ธารา เดี๋ยวเราปูเสื่อนั่งกัน นะครับ ก็มีต้นสน มีเสาไฟ อากาศก็คนเยอะวันนี้เยอะเยอะมาก ขณะนี้ ตั้งแต่ผมมาถึงประมาณเที่ยง ที่ตีหนึ่งบ่ายโมง น้ำก็จะแห้ง เหมือนกับ คิดถึงช่วงสึนามิเลยฮะ ที่น้ำลงไปมากขนาดนี้ แต่ตอนนั้นอะช่วงสึนามิเนี่ย น้ำลงไปอย่างเร็วแล้วก็ ค่อยๆขึ้นมา แต่วันนี้ก็ค่อยๆลงคงไม่ใช่ปรากฏการณ์สึนามินะครับ ก็ว่ากันว่าช่วงนี้ชาวต่างชาติ หรือว่าคนไทยจะมานั่งริมบริเวณตรงนี้ครับ จะมาดู sunset ช่วงพระอาทิตย์ตก เห็นว่าสวยมากนะครับ เพิ่งผ่าตัดมาหมอแนะนำให้เดิน ก็พยายามเดิน มาเที่ยวกันนะครับ ก็ ชายหาด ผมก็ถือว่า <coughs> ยังขาวนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเปลือกหอย ก็เดินได้นะผมก็ เดินเท้าเปล่านะฮะ นี้มันอาจจะไม่ค่อยสวยสักหน่อย สักเท่าไหร่ เพราะน้ำลงเยอะมากเลย ถ้าเกิดด้านนู้นนะครับด้านนู้นด้านหาดนพรัตน์ธาราเนี่ย น้ำลงแล้วก็สามารถคนก็จะเดินข้ามไปถึงเกาะ ตรงที่ผมชี้ไปนะเห็นเดินไปได้ครับ ก็จะมีป้ายนะครับเขียนหาดนพรัตน์ธาราเป็นภาษาอังกฤษ จะเรียกเป็นคลองแห้งก็คือจะไม่มีเขื่อน นะครับตรงนี้ก็คนก็มานั่งเยอะ นะครับแต่รถ ข้อเสียก็คือผมว่าเป็นข้อเสียนะ ถ้าเปรียบเทียบกับชายหาด ภาคตะวันออกเนี่ย <coughs> จะมีร้านค้าตรง บริเวณริมหาดเยอะแล้วก็มีที่จอดรถ แต่ของอ่าวนางเราเนี่ยจะ จอดรถจะไม่ค่อยได้นะครับ จะเข้ามาจอดในบริเวณหาดไม่ได้เลย เขาจะห้ามจอดได้แต่ริม ริมแล้วก็ต้องเดินมา ครับจะนั่งก็เอาเสื่อมาปูนั่ง แล้วก็ กับข้าวอาหารที่เอามาก็เขาจะเก็บ กลับบ้านไปหรือไม่ก็จะมีจุดที่ใส่ขยะไว้ให้นะครับ นี่คนเยอะมากนะวันนี้ เนี่ยบริเวณตรงนู้นนะครับที่ผมชี้ไปเนี่ยใกล้พระอาทิตย์ใกล้ตกนะครับ จะเดินเข้าไปได้ แต่ต้องระวังนะครับเวลาน้ำขึ้นมันจะขึ้นเร็วมากต้องรีบกลับมานะครับ โอ้โหลืมถ่ายรูปพระอาทิตย์ ครับนี่ผมก็เดินจะมาถึงตรง สิ้นสุดของหาดนพรัตน์ธารานะครับ ที่บอกว่าเพื่อนๆตรงนั้นจะมีป้ายที่เขียนหาดนพรัตน์ธารา และตรงนั้นก็จะเป็นเกาะที่คนเดินเข้าไปได้นะครับ น้ำมันแห้งตอนน้ำแห้ง นะครับ เดี๋ยวผมคงจะเดินไปถึงบริเวณตรงนู้นแล้วก็คงต้องกลับ นะครับ พอพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยทุกอย่างจะมืดลงเร็วมาก นี่นะครับเพื่อนๆผมก็เดินมาถึง เกาะนี้แล้วครับแต่มันไม่ใช่เกาะที่อีกเกาะหนึ่งมันอยู่ด้านหลัง วันนี้ผมเดินมาแค่นี้ก่อน แต่ว่าผมก็เพิ่งรู้ว่าตรงนี้บริเวณตรงนี้ก็จะมีชายหาด อีกมุมหนึ่ง แต่ว่าคงจะไม่ค่อย อีกด้านหนึ่งนะครับมีชายหาดผมก็เพิ่งรู้ ตรงนั้นจุดเป็นแบบว่า เวลาเรือเขาเข้ามาจากเกาะพีพีก็จะมาทางร่องน้ำตรงนั้นนะครับ ได้ครับเห็นเรือครับเรือจะออกมาจาก ร่องน้ำนั้นแล้วก็จะออกไป มันจะเป็นร่องน้ำนะครับ ที่เรือเข้าออก ตรงนู้นก็เดินไปได้นะครับแต่ผมคงไม่ได้เดินไปก่อน น้ำแห้งเดินไปได้ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็ต้องเดินกลับไปลงถึงตรงนู้นนะครับระยะทางเดินมาก็ประมาณ1 กิโลเศษ